ณ ห้องโถงของหอสมุดประจำสำนักวาติกันได้จัดแสดงหนังสือรวมถึงเอกสารบทความต้นฉบับหายากบางเล่มที่ถูกค้นพบจากทั่วโลก โดยปกติประตูหอสมุดจะเปิดให้เฉพาะนักวิชาการที่ทำวิจัยเฉพาะทางเท่านั้น แต่ตอนนี้ผลงานอันล้ำค่าที่สุดบางส่วนได้จัดแสดงในนิทรรศการออนไลน์ท่องเที่ยวกับดันเต้ ซึ่งกำลังจัดแสดงหนังสือรวมถึงต้นฉบับจำนวนมากของห้องสมุดแห่งนี้ ซึ่งเกี่ยวข้องกับผู้แต่งไตรภูมิดันเต้โดยดันเต้ อาริกีเอลี แอมโบรจิโอ เปียโซนี ภัณฑารักษ์ผู้จัดแสดงท่องเที่ยวกับดันเต้กล่าวว่า เมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา หอสมุดประจำสำนักวาติกันได้เริ่มดำเนินการแปลงเอกสารและหนังสือต้นฉบับเป็นแบบดิจิทัล และจากต้นฉบับประมาณ แปดหมื่น ฉบับ มีประมาณ สองหมื่น ฉบับที่เป็นแบบออนไลน์ และพร้อมที่จะให้รับชม สำหรับใครก็ตามที่ต้องการจะชมโดยไม่มีค่าใช้จ่าย เมื่อเราตัดสินใจจะจัดนิทรรศการที่เกี่ยวกับดันเต้ เราเริ่มแปลงงานเขียนทั้งหมดที่เรามีของดันเต้ ซึ่งรวมถึงต้นฉบับจำนวน เจ็ดสิบ ฉบับด้วย ไตรภูมิดันเต้เป็นวรรณกรรมคลาสสิกระดับโลกที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับนรก ไฟชำระ และสวรรค์ เพื่อเป็นการรำลึกถึงการเสียชีวิตครบรอบ เจ็ดร้อย ปีของเขา วาติกันได้จัดตั้งคณะกรรมการที่อุทิศภารกิจ เพื่อการอนุรักษ์และส่งเสริมงานของเขาในหมู่ผู้ศรัทธาทั่วโลก ต้องถือว่าเป็นแนวทางปฏิบัติของบรรดาสมเด็จพระสันตะปาปาหลายพระองค์ ซึ่งเมื่อย้อนกลับไปเกือบศตวรรษที่ต้องทรงงานเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมของดันเต้ อาริกีเอรี เนื่องจากดันเต้เป็นบุคคลที่สำคัญอย่างยิ่ง ไม่เพียงแค่ในประวัติศาสตร์วรรณคดีอิตาลีเท่านั้น แต่ในด้านอื่นๆอีกด้วย โดยเฉพาะความเชื่อของเขา ต้นฉบับภาพประกอบของไตรภูมิดันเต้ที่ย้อนหลังไปถึงศตวรรษที่ สิบสี่ พร้อมให้คนทั่วโลกเข้าชมแล้วทั้งออนไลน์ โดยเป็นการให้รวมภาพเรื่องชีวิตหลังความตายในความละเอียดสูงอันน่าทึ่ง ทั้งนี้พบว่ามีงานเขียนฉบับหนึ่งจากช่วงปลายระหว่างศตวรรษปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย และงานเขียนนี้เป็นบทวิจารณ์ฉบับเต็มเรื่องแรกของไตรภูมิดันเต้ ซึ่งเขียนโดยจาโคโปเดลลาลานา ผู้ซึ่งเริ่มเขียนบทวิจารณ์ของเขาเพียง สาม ปี หลังจากดันเต้เสียชีวิต แสดงให้เห็นว่ามีผู้สนใจผลงานของเขาเป็นอย่างมาก นับตั้งแต่ผลงานถูกเผยแพร่ มรดกตำนานของดันเต้ยังคงมีอิทธิพลจนถึงทุกวันนี้ เช่นเดียวกับเมื่อ เจ็ดร้อย ปีก่อน แม้ว่านักกวีชาวอิตาลีจะยังอยู่ในชีวิตหลังความตายไปแล้ว กวีนิพนธ์และภาพประกอบที่เขาได้รับแรงบันดาลใจ อาจเป็นภาพลักษณ์ที่ดีที่สุดในอีกด้านหนึ่งของชีวิตบนโลกนี้ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงประกอบพิธีมิสซาร่วมกับประธานการประชุมบรรดาพระสังฆราชในทวีปยุโรป บรรดาพระสังฆราชในทวีปยุโรปรวมตัวกันในกรุงโรมโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีของสภาพระสังฆราชแห่งทวีปยุโรป ในการตอบสนองต่อการทำให้เป็นฆราวาสในทวีปยุโรปสมเด็จพระสันตะปาปาทรงแนะนำให้ลดการวิพากษ์วิจารณ์ที่ไร้ผล และให้ติดตามพระวรสารให้มากขึ้น สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสตรัสว่า การขาดจิตเมตตาทำให้เกิดความทุกข์
La mancanza di carità
เพราะความรักเพียงอย่างเดียวก็สามารถทำให้จิตใจมนุษย์
causa l'infelicità,
รู้สึกพึงพอใจได้
perché solo l'amore sazia il cuore.
นี่อาจเป็นปัญหาของเราเอง เช่นกัน
Può essere anche il nostro problema.
การมุ่งความสนใจไปยังตำแหน่งต่างๆในพระศาสนจักร
Concentrarsi sulle varie posizioni nella Chiesa,
การอภิปราย วาระการพูดคุยหารือ
su dibattiti,
และกลยุทธ์ต่างๆ
agende, strategia
รวมถึง การที่เรา
e perdere di vista
หลุดออกจากจุดมุ่ง หมายที่แท้จริง
il vero programma,
ของพระวรสาร
quello del Vangelo,
แรงดลใจใน
lo slancio della carità, l'ardore della grazia.
ความเมตตา ความรักท่วมท้นในสิ่งที่ทรงประทานให้ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสยังตรัสอีกว่าในยุโรปมีตัวอย่างมากมายเกี่ยวกับวิถีคริสตชนในรูปแบบนี้ พระองค์ทรงระบุถึงนักบุญชาวยุโรปจำนวนหนึ่ง รวมถึงนักบุญฟรังซิส นักบุญโดมินิก นักบุญแคทเธอรีนแห่งเซียนา นักบุญซิริล นักบุญเมโทดิอุส และคุณพ่อปีโอ พวกท่านไม่เสียเวลา วิพากษ์วิจารณ์
Non hanno perso tempo a criticare e colpe- e colpevolizzare.
หรือกล่าวโทษ พวกท่านดำเนินชีวิตตามพระวรสาร โดย ไม่กังวลเกี่ยวกับการเกี่ยวข้องทางการเมือง
Hanno vissuto il Vangelo senza badare alla rilevanza e alla politica.
พวกท่านไม่มี โครงการ ที่ทำให้พวกท่านอยู่ในสังคมทั่วไป
Nessun programma sociale, tra virgolette, solo il Vangelo.
พวกท่านมีเพียง พระวรสารเท่านั้น สมเด็จพระสันตะปาปาทรงยืนกรานว่าสหภาพยุโรปจำเป็นต้องหวนคืนสู่จิตวิญญาณดั้งเดิม จิตวิญญาณแห่งความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และการเปิดกว้าง เช่นเดียวกับที่ได้ประจักษ์ชัดหลังความน่าสะพรึงกลัวในสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจบพิธีมิสซา พระคาร์ดินัลวินเซนต์นิโกร พระอัครสังฆราชแห่งเวสต์มินสเตอร์ ได้กล่าวขอบคุณสมเด็จพระสันตะปาปาในนามของบรรดาพระสังฆราช ในฐานะประธานสภาพระสังฆราชยุโรป ที่จริงพระคาร์ดินัลแองเจโล บายาสโก ต้องเป็นผู้แทนกล่าวขอบคุณ แต่เนื่องจากท่านถูกกักตัว ตั้งแต่พบว่ามีผลการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ของท่านเป็นบวก แม้ว่าท่านจะฉีดวัคซีนแล้วก็ตาม
เสริญพระนามพระเจ้า เชิญถวายพระพร พระเจ้านำทางชีวิต เชิญถวายพระพร สรรเสริญพระนามพระเจ้า เชิญถวาย